ส่วนหลัวอีหนิงเมื่อลงมาจากรถม้าก็พบกับเซียวอินที่นำสาวใช้มาดักรอนางตรงหน้าประตู ครั้นเซียวอินเห็นอีหนิงก็เดินเข้ามาหาด้วยท่าทีที่ร้อนรนกล่าวว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง หัวสมองของหลัวอีหนิงยังคงสับสนมึนงง น้ำเสียงเองก็ราบเรียบกล่าวว่าเจ้าถามถึงผู้ใด เซียวอินก็มีท่าทีลังเลเล็กน้อย น้ำเสียงต่ำลงโดยไม่รู้ตัวกล่าวว่าเฉิงหลาง หลัวอีหนิงจึงส่ายศีรษะและกล่าวว่าไม่รู้ เขายังไม่ถูกจับ ด้วยความฉลาดของเขาน่าจะไม่เป็นอะไร แต่เป็นเจ้าฮูหยินซีเฉิงเจ้าต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง เซียวอินจึงกล่าวว่าข้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเช่นนี้ แม้แต่เสด็จป้าก็ทรงปิดบังข้า ข้าไม่รู้จริงๆ ขณะที่พูดนะสีหน้าของเซียวอินก็เต็มไปด้วยความสับสนแล้วก็หวาดหวั่นราวกับเพิ่งผ่านเหตุการณ์รอดชีวิตจากภัยพิบัติหลัวอีหนิงจึงผงกศีรษะแล้วก็บอกว่าเจ้าไม่รู้ก็ดีกับเซียวอินแล้วสำหรับอีหนิงเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกห่วงใยใดๆหลัวอีหนิงจึงก้าวเข้าไปในจวน ส่วนเซียวอินก็ยืนนิ่งอยู่ด้านหลังเนิ่นนาน นางนึกถึงรอยยิ้มหยันไม่ยีระของเฉิงหลางยามที่เขาถูกนางเปิดโปง นึกถึงท่าทีสงบนิ่งของเฉิงหลางในขณะที่เฉิงหลางลุกขึ้นจัดความเรียบร้อยของแขนเสื้อ เซียวอินทอดถอนใจพลางกล่าวพึมพำว่า อันที่จริง แต่ไรมาเขาก็รู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ไร้ความหมายอันใด จบจนบัดนี้เฉิงหลางคงจะไม่ยีระต่อความตายแล้ว ผู้ใดจะรู้ว่าเฉิงหลางกำลังคิดการใด ร้องขอแต่ไม่อาจสมหวัง นี่ควรเป็นเรื่องที่เจ็บปวดขมขื่นที่สุดในโลกใบนี้ ถ้อยคำนี้ของเซียวอินราวกับต้องการกล่อมให้ตนเองฟัง นางไม่คาดหวังให้หลัวอีหนิงเข้าใจ นางหันไปมองอีกฝ่ายปราดหนึ่งก่อนจะกล่าวว่ารบกวนแล้วขอตัวก่อน เมื่อกล่าวจบเซียวอินก็จัดกระโปรงของตนและให้สาวใช้ประคองกลับไปยังตระกูลเฉิง ส่วนหลัวอีหนิงก็นิ่งงันไปชั่วครู่ สุดท้ายก็ก้าวเท้าเดินเข้าไปในประตู ในช่วงรุ่งสางลู่เจียเสียถูกลากออกไปจากอ้อมแขนของอีหนิง อีหนิงคุกเข่าบนพื้นไม่ยอมคลายมือ บาดแผลนั้นของลู่เจียเสีย หากต้องเข้าไปอยู่ในคุกเขาไม่มีทางยืนหยัดมีชีวิตรอดเป็นแน่ ในตอนนั้นหลัวเซินหยวนไม่ได้เอื้อนเอ่ยสิ่งใดแม้เพียงประโยคเดียว ภายใต้สถานการณ์บีบคั้น หลัวเซินหยวนจำต้องบีบปลายคางของอีหนิงพลางกล่าวเน้นย้ำทีละคำว่า ในเมื่อข้ารับปากว่าจะไว้ชีวิตเขาสักครั้ง เขาย่อมไม่มีทางตายเข้าใจหรือไม่ ท่ามกลางชั้นหมอกจางๆของรุ่งอรุณ หลัวอีหนิงสามารถเห็นกองทัพใหญ่ที่ดักซุ่มอยู่ด้านหน้าได้ชัดเจน บรรยากาศตึงเครียดกดดันครอบคลุมไปทั่วบริเวณ บนหัวลูกธนูเย็นยะเยือกถูกปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็งบาง แล้วหลัวเซินหยวนที่อยู่เบื้องหน้า ใบหน้านั้นจะไม่ก่อเกิดผลึกน้ำแข็งได้อย่างไร หลัวอีหนิงร้องไห้แล้วหลับตาลงไม่เอื้อนเอ่ยสิ่งใดอีก ไออุ่นของลู่เจียเสียที่ยังหลงเหลืออยู่ในมือก็ค่อยๆอันตรธานหายไป อีหนิงก้าวเข้าไปที่เรือนเจียซู่ทีละก้าว เรือนร่างอาบย้อมไปด้วยคราบโลหิต มีทั้งของลู่เจียเสียและของผู้อื่น นางไม่ได้นอนมาทั้งคืน เพราะพลังกายพลังใจสูญเสียไปหมดสิ้นแล้ว จึงทำให้รู้สึกทรมานนัก ฝีเท้าของอีหนิงก็เลื่อนลอย เท้าก้าวไปพร้อมกับหยาดน้ำตาที่ไหลริน สุดท้ายก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญสะอื้นไห้ ร้องไห้ให้กับความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวล เจินจูที่เห็นเนี่ยก็ตกใจรีบเข้ามาประคองอีหนิงและกล่าวว่า ฮูหยินท่านอย่าร้องอีกเลย ไม่เป็นอะไรแล้วเจ้าค่ะ ส่วนหลัวอีหนิงก็คุกเข่าขดตัวอยู่บนพื้น ความเย็นเยียบของแผ่นศิลาเสียดแทงเข้าที่เข่าทั้งคู่ของนางจนรู้สึกเจ็บปวด นางติดหนี้ผู้อื่น เกรงว่าต่อจะให้ชดใช้ทั้งชีวิตก็มิอาจชดใช้ได้หมด เพราะในใจของอีหนิงมีเพียงหลัวเซินหยวน นางชอบหลัวเซินหยวนแล้วก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ครานี้นางติดหนี้ลู่เจียเสียแล้ว แต่เมื่อนางวิงวอนให้หลัวเซินหยวนปล่อยมือลู่เจียเสีย นี่ก็ถือเป็นการสร้างความลำบากใจให้กับหลัวเซินหยวน สำหรับคนผู้นี้แล้ว หลักการทางการเมืองมิใช่เรื่องที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยง่าย ทว่าหลัวเซินหยวนก็ยังยอมตอบตกลง ส่วนแผนซ้อนแผนของหลัวเซินหยวน ลูกธนูที่เล็งตรงมาที่นาง อันที่จริงในชั่วขณะที่เขาสั่งให้พลธนูเตรียมยิง หัวใจของหลัวเซินหยวนก็คงจะรู้สึกด้านชาแล้วกระมัง ขณะที่อีหนิงกำลังเดินกลับเรือนเจซูก็มีคนผู้หนึ่งเยื้องย่างอย่างเนิบช้ามาหยุดเบื้องหน้าของนาง เป็นเต้าเหยียนที่เพิ่งกลับมาจากวังหลวง บนรองเท้าหุ้มข้อของเขาก็ยังมีคราบโลหิตติดกัง น้ำเสียงของเขาก็ราบเรียบและกล่าวว่า ข้าได้ยินมาว่าเจ้าใช้ตนเองข่มขู่หลัวเซินหยวนเพื่อจะให้เขายอมปล่อยตัวลู่เจียเสียหรือ แต่อีหนิงเนี่ยก็ไม่ตอบ มือของนางก็ค่อยๆกำแน่น เต้าเหยียนจึงย่อตัวลง มุมปากปรากฏรอยยิ้มเหี้ยมกล่าวว่า เจ้าไม่เลวเลย ใจกล้ายิ่งนัก จิตใจของเจ้าเกิดความสั่นคลอนเมื่อถูกองครักษ์เสื้อแพรจับตัวไว้ใช่หรือไม่ เจ้าเข้าใจว่านี่เป็นการกระทำของศิษย์น้องของข้าผู้นั้น ดังนั้นจึงได้กล้ากล่าวถ้อยคำเหล่านั้นออกมา ที่หลอกให้เจ้าเข้าวังก็เพราะสถานการณ์บีบคั้น ข้าเดาว่าเจ้าต้องมีความสำคัญต่อลู่เจียเสียมาก แต่คาดไม่ถึงว่าเขาจะยอมละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปช่วยเจ้า ลู่เจียเสียเองก็นับเป็นวีรบุรุษผู้โหดเหี้ยมคนหนึ่ง คาดไม่ถึงว่าเขาจะมีความรักลึกซึ้งถึงเพียงนี้ อีหนิงที่ได้ฟังทั่วสรรพางกายของหลัวอีหนิงก็สั่นเทา เต้าเหยียนคำนวณทุกสิ่งได้ถูกต้องแม่นยำ และนี่ก็คือจุดประสงค์ของเขา จงใจชี้นำให้อีหนิงหลงนึกว่าหลัวเซินหยวนมีส่วนร่วมในแผนการนี้ อีหนิงจึงเงื้อมือตบขึ้นใบหน้าของเต้าเหยียนอย่างแรง นางใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี ดวงตาก็แดงก่ำถึงกว้าง คนผู้นี้คือเทพสงครามที่มีชื่อเสียงขจรจายไปทั่วใต้หล้า ตบนี้ทำให้ใบหน้าของเต้าเหยียนถึงขั้นหันไป บนใบหน้าของเขาปรากฏเป็นรอยนิ้วมือจางๆ ทว่าผ่านไปเพียงชั่วครู่ เต้าเหยียนก็ลุกขึ้นยืนและกล่าวว่า ถือเสียว่าให้เจ้าได้ระบายอารมณ์สักครั้ง สถานการณ์โดยรวมสงบแล้ว เจ้ากลับไปชำระล้างร่างกายให้เรียบร้อย แล้วไปปลอบประโลมศิษย์น้องผู้นั้นของข้าเถิด ไม่มีทางเกิดเรื่องอันใดกับลู่เจียเสีย แต่กับหลัวเซินหยวนข้าเองก็ไม่อาจล่วงรู้แล้ว